สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 ตุลาคมปี 67 นะครับ วันนี้ก็มาวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอรัฐบาลไทย วันนี้สายๆมาก็เป็นของฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยครับเนาะ เพราะบางคนก็เล่นแต่ฮานอยนะครับเนาะบางคนก็เล่นแต่ลาว บางคนก็ลุ้นแต่รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับ บางคนก็ไม่ลุ้นครับรัฐบาลไทยบอกว่าอันเยอะโน่นนี่นั่นครับเนาะบางคนจัดฮานอยอย่างเดียวฮานอยก็ลาวประมาณนี้นะครับ ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะ ลุ้นหมดทุกอย่าง คนชอบลุ้นนะครับเนาะ คนชอบเสี่ยงโชค เขาชอบก็เป็นแนวทางนะครับเนาะใครไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ อย่าว่าที่ลงแนวทางให้ทุกวันทุกครั้งทุกคลิป เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับเนาะคาดคะเนผิดคาดคะเนถูกก็ดีไปนะครับ ถ้าคาดคะเนผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ คนชอบตัวเลข ก็ก่อนอื่นก็ สำหรับคนที่สนใจน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคานะครับบ่าวซ้ำลงเบอร์ให้เราเนาะ ลงเบอร์ให้ เผื่อมีคนใหม่เข้ามานะครับเนาะยังไม่รู้นะครับเนาะ คนเก่าน่าจะรู้นะครับเนาะคนเก่า ก็บ่าวสารคามขายน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคานะครับสรรพคุณแก้ปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่ แล้วก็แก้นิ้วล็อกนะครับ ใครมีอาการดังกล่าวเจ็บปวดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้ออักเสบเห็นผลแน่นอนนะครับ ผลิตจากสมุนไพรไทยแท้ๆบ้านเรานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น ใบบัวบก ดอกบุญนาคกระบูน มีไพลนะครับเนาะหอมชื่นใจนะครับเนาะกระบูน สมุนไพรไทยแท้ๆบ้านเราเป็นบางส่วนนะครับได้ยกตัวอย่างมาที่จริงเยอะกว่านี้นะครับ เคยมีการเจ็บปวดกล้ามเนื้อนะครับเนาะ เป็นอะไรก็ทาอะไรก็ไม่หายนวดอะไรก็ไม่หายอันไหนใครว่าดีก็ไม่หาย ลองหมดแล้วก็อยากให้ลองบุญนาคาดูสักครั้งนะครับ ถ้าเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับเนาะเห็นผลแน่นอนนะครับเนาะ ดีขึ้นแน่นอน ก็มีหลายคน FC หลายคนนะครับเนาะถูกตาถูกใจนะครับเนาะ ซื้อไปใช้แล้วก็ตัวเองหายนะครับเนาะก็ซื้อฝากญาติฝากพี่น้องก็หลายคนครับเนาะหลายคน ให้เบอร์ขึ้นหน่อยครับเนาะเบอร์ 0838539149 นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์ส่วนตัวนะครับเนาะ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับพอใจก็สั่งซื้อไม่พอใจก็ข้ามไปนะครับ 0838539149 นะครับเนาะผมมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้มี FC เก่าๆถามมาหลายคนหลังไมค์นะครับเพราะว่ายังขายอยู่ไหม พักหลังไม่เห็น พูดถึงเลยขายเหมือนเดิมนะครับขายเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เบอร์เมื่อกี้พูดไปทั้งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวนะครับ บันทึกไว้ไลน์เด้งขึ้นก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ พอใจค่อยสั่งซื้อนะครับ ไม่พอใจก็ข้ามไป ไม่มีอะไรมาก ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับ ฮานอยเมื่อวาน ฮานอยที่ผมให้ไป เผื่อมีคนใหม่เข้ามา หาเป็นฮานอยรวมนะครับ ตั้งแต่ 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับเนาะ ถ้าใครฟังอยู่น่าจะเข้าใจเนาะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยฟังนะครับเนาะ ถามเลย จะไม่ค่อยฟัง ฟังมั่งไม่ฟังมั่งนะครับเนาะ รอบไหนแอดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะ รอบ 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ สามรอบ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชค ไม่มีดวงนะครับ ถ้าไปออกรอบอื่น เราเน้นที่สามรอบนี้ หรือใครจะไปจัดรอบอื่น รอบ 4 โมงครึ่ง รอบเฉพาะกิจก็จัดไปนะครับเนาะ ไม่ว่ากัน เพราะฮานอยมีเยอะมากนะครับเนาะ 5 6 7 ฮานอยจนจำไม่ได้นะครับเนาะ จนจำรอบไม่ได้ จนจำเวลาไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเนาะ เยอะ พอเราเน้นที่สามรอบนี้นะครับ ออกรอบอื่นแสดงว่าไม่มีโชคไป วันหน้าก็แก้ตัวใหม่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานรอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่าง 72 สามตัวบนก็ 418 นะครับ 72 กับ 418 72 เราไม่มีนะครับ ถ้า 82 เราเต็มๆนะครับเนาะ แต่พี่เขาเป็น 72 ซะ เสียดายนะครับเนาะ 418 ตัวก็ได้ไปเด้งหนึ่ง ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ตัวเน้นก็เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ เข้าต่อเนื่องหลายวันติด 4 วัน 5 วันนะครับเนาะ ตัวเน้นเริ่มทำงานนะครับเนาะ แต่เสียดายเลขสามตัวนะครับเนาะ เสียดายมากเลย พี่เขาเป็น 418 ของเราเป็น 218 นะครับ ไม่มีโชคนะครับเนาะ ไม่เป็นไรนะครับเนาะ <coughs> รอบ 6 โมงนะครับ สองตัวล่าง 04 สามตัวบนก็ 249 04 กับ 249 ของเราก็ไม่มีนะครับเนาะ หลักสี่ไม่มีสักตัวเลย รอบทุ่มหนึ่งนะครับ สองตัวล่าง 20 สามตัวบนก็ 806 20 กับ 806 ของเราก็ไม่มีนะครับเนาะ 20 เราก็เป็น 10 แทน เกินไปแต้มหนึ่ง 806 ก็เกินไปอีก 2 แต้มนะครับเนาะ ก็ไม่มีโชคไป ก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะ ก็ไม่เป็นไร ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ น่าจะได้ค่าน้ำพริกปลาทูนะครับเนาะ ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม <coughs> ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ พยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ก็วันนี้เด่น 7 เด่น 0 นะครับ เด่น 7 เด่น 0 จับคู่ 10 30 50 51 57 70 73 75 นะครับ แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่ 75 70 แล้วก็ 50 นะครับ ถ้าใครบอกว่าเยอะก็เลือกเอานะครับเนาะ เลือกเอาที่ชอบนะครับ ใครบอกว่าเยอะเกินแอด แปดคู่ก็เลือกเอานะครับ เลือกเอา แต่ผมเน้นให้ก็เน้นให้สามคู่เหมือนเดิมครับเนาะ 75 70 50 หรือถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็เลือกเอาคู่อื่นนะครับ ชอบ 73 มากกว่า ชอบ 51 ชอบ50ก็เลือกเอานะครับเนาะชอบ53ก็เลือกเอา ส่วนผมชอบที่สุดวันนี้นะครับเนาะคือ73 70 75 50นะครับ3คู่นี้ชอบที่สุดเลย ดูที่จะ เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับก็มี4ชุดให้ลุ้นเหมือนเดิม4ชุดนี้ก็มี375 370 350 351นะครับ4ชุด4ชุดนี้ให้เน้นไปที่375 370แล้วก็350นะครับ3ชุดนี้นะครับเนาะชุดเดียวกันนะครับชุด3ตัวกับชุด2ตัวชุดเน้น เมื่อวานไม่มีโชคนะครับเมื่อวาน เราให้218ไปพี่เขาบอก418นะครับ น่าจะมา218ให้เราซะหน่อยจะได้เต็มๆนะครับเนาะ ชุด3ตัวลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะโปะเจ๊ะสักที ก็วันนี้ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะจะเป็นยังไง ก็ครบถ้วนนะครับทั้งชุด2ตัวแล้วก็ชุด3ตัวนะครับเนาะใครชอบก็จัดได้เลยใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะเพราะว่าฮานอยมีทุกวันนะครับไม่ต้องใจร้อนก็ได้ใจเย็นๆนะครับ มีทุกวัน ถ้าวันไหนถูกตาถูกใจค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะค่อยลง ค่อยขึ้นเวทีถ้าไม่มีตัวไหนชอบก็ข้ามไปก่อนแต่ส่วนใหญ่มันจะออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะครับเนาะ แต่หลังๆก็เริ่ม คัดถูกนะครับเนาะเริ่มเน้นถูก 4-5 วันครับเนาะตัวเน้น5วันแล้ว ก็ วันนี้ค่อยเป็นยังไง จะเดินต่อไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคนเฮงๆรวยๆ <coughs> คมงบน้อยก็เหมือนที่บอกครับเนาะตัวเน้นจัดไปครับเนาะใครงบน้อยพอได้ลุ้นกับเขา ถ้าไปลงทุนก็ไม่ลุ้นกับเขาคุยเขาไม่รู้เรื่องครับเนาะตัวเน้น จัดไปนะครับเนาะถ้าใครงบน้อย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ